เฮ้ยเมื่อกี้ไป
ใจหายหมดเลย
เมื่อกี้ไปเจออะไรมา
งูเห่าค่ะ
จะเจอเนื้อคู่
มันเห่าไหม
มันยังไม่เห่า มันยกคอเฉยๆ
ยกคอยกแบบไหน
ยกขึ้นมาจากพื้น ตอนแรกมันอยู่พื้นแล้วมันก็ยกขึ้นมาแล้วมันก็ถอยเข้าป่า
อืมตาเข้าป่าเขาบอกว่าเจองูเจอเนื้อคู่นะ
ไม่เจอหรอกค่ะ เนื้อคู่ไม่เคยมี
สาบาน
เนื้อคู่ไม่
เมื่อวานกูดูอยู่เด้อ เห็นเด้อเมื่อวานอะ
ดู
แหมเขาตะมุตะมิตะมุตะมิกัน
อ๋อเขาตะมุตะมิกันเหรอ
เมื่อวานอ่ะ เออกำลังเก็บร้านอยู่ตะมุตะมิตะมุตะมิกัน
เอาไปไหนมานัดหน่อยดิไอ้อ้วนตะมุตะมิ
เมื่อกี้ก็ตะมุตะมิเหมือนกันค่ะ
โอ้ยบ่แมนแอนเด้อพ่อสิคุยเบิดมือ
ไข่
เออก็นั้นแหละที่หนูจับมือ
อะไรคุยมันมืดเนี่ย
ถ้ามีกันตะมุตะมิตะมุตะมิเมื่อคืนอ่ะ
ก็เล็กของมัน
โอ้ย
ของบ้านนัดกันเอาเดียว
เดินเข้าไปเอ้ามุเจ้าเห็นหยังกันนี่ตกใจเลยเมื่อคืนอ่ะ อีกคนกำลังไม่สบายพนาวาเป็นหวัด
อุ้ยรู้ด้วย รู้ด้วย
ก็มันบอกเมื่อวาน
เขาป่วยเขาป่วย เขาป่วย
เอ้ย
นี่เขาป่วย นี
วันนี้ว่าวันนี้เราเลี้ยง
่
อย่ามาก่อน
หมูทะ
นี่
โอ้โห
เนื่องจาก
วันนี้เราเป็นเชล่ามูน
พ่อหนูก็ไม่รับ
อืม
วันนี้เราเป็นเด็ก
สาย
นี่เด้เดี๋ยวเดี๋ยว เมื่อกี้ผู้ใหญ่บ้านหาตึม เออทิมตา
โอ้ย หาว่าที่บากันเรียนเนาะมุกนั่นเนี่ยก็ได้
หล่อไหม
อืม
แหมวันนี้มันหนูเป็นเซียร่ามูนนะ
อืม
ไอ้พ่อบอกว่าวันนี้หนูกินขาดหันไปดูมัน
อืม
แล้วดูหนู
เชอรี่หนูกลับมาเหลือเหลืออันเดียว
เหรอ
เอา
อยู่ตรงรถไฟฟ้า
เอาเอามาอีกทีเอามาอีกทีเอาเจอรี่มาอีกที
อันนี้
มันคือคือบักพริกแต่
บอกพี่
มาสวยมานั่งก่อนไม่ต้องห่วงมันแล้วค่อยบด
ตัวมันเรียกทั้งตัวอยู่
นี่น้องเน็ตเป็นไงมั่ง
แต่มันบ่ไรฮัลโหล
ก็ดีค่ะ
ดีอะ
อืม
ฮัลโหล
แค่นั้นแหละ
เว้ย
พออะ
ลิงเพชรไม่รู้
มันพ่อบอกว่าหลังกล้องอะไรเนี่ย
อ่าก็นานะผ้าขี้ริ้วไหม
อย่าออกมาเด้อ
เอาผ้าขี้ริ้วไหมคะ
งูเห่าตัวบักไงนึงอยู่หมองก่อไผ่นี่
อยู่ๆจะมาให้ผ้าคีริ้ว
ผ้าขี้ริ้วที่ไหน ก็ไม่ใช่ผ้า
มันคือผ้าขี้
โคตรไง
ขี้ริ้ว
ริ้ว
จะมาให้ผ้าคีริ้ว อยู่ๆมาให้ผ้าคีริ้ว
ชาวบ้านบ่
อืม
มันคืออะไรคะ
ฮะ
ฮะ
มันคืออะไร
มันคืออะไรลุง
ฮะ
มันคืออะไร
จ้าจ้า
ผ้าขาว
ผ้าขาว
ผ้าขี้ริ้วป่ะหนู
ผ้าขาว
อะไร ขี้ริ้ว
มือนี้เราก็ได้ออกมา
โอ้
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวมันให้หนูกินหมูกระทะน่ะไหนกัน
ไปส่งยากค่ะ
ไม่ต้องมาควงกูสิ
โอ้ ผู้
มันน่าจะไปแล้วค่ะ
มันเรียกเราสิ
ผู้มานี่ก่อน ต้องประกบสองคนเด้อย่าสวยเนี่ย ใส่สายเดี่ยวมาวันนี้ โอ้โหตายแล้ว ต้องไปสองคน
ไปแล้วบ่เฮ้ย
เดี๋ยวจะย่างไว้รอ
เดี๋ยวจะย่างเลยเหรอ
แหมเดี๋ยวจะย่างไว้รอมันนะมา
อันนี้เขาเรียกอะไรเนี่ย อันนี้เขาเรียกอะไร
ไหน
เนี่ยยิบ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 
อันนี้ไส้อ่อน
ไปออก นี่อ่ะนี่ น้ำจิ้มสูตรเด็ด
อืม อืม สูตรสิบห้าสิบห้าสิบห้า
สูตรสิบห้ารับประกันไอ้ผู้ไม่ได้ทำวันนี้รอด
อืม อืม
วันนั้นไอ้ผู้ไม่ทำ
อืม
ไม่รอด
โอ้ยอย่าให้ผู้มันทำเลย ค่อยเดี้ยงมาแล้วรอบนึง
วันนั้นไอ้ผู้ทำเดีย
เออ
อันนี้เตี้ยทำรอด
โดนอาหารเป็นพิษมารอบนึงแล้วไอ้ผู้ทำอ่ะ
รอด ไอ้รอดไอ้ผู้ทำไม่รอด อันนี้
อาหารเป็นพิษทั้งบ้าน
อาหารเป็นพิษทั้งบ้านเลย
แมนทั้งบ้านเลย
กลับไปก็อ้วกแตกเหมือนกัน
เออ อันนี้ก็อ้วกแตกเหมือนกัน ไอ้ผู้คนเดียว
เอ้า เป็นเหมือนกันเหรอ
ใช่เป็นเหมือนกัน แล้วก็กลับมาก็เป็นไข้ แล้วก็มาเป็นไข้หมดเลยไง
เออ
ตายแล้ว
ไอ้ผู้ทำพิษเห็นไหม
ตายแล
ลุ้งไม่ได้เป็นคนเดียวเห็นไหมลุง
ว
ไอ้ผู้ทำพิษเห็นไหม
อันนี้ อันนี้เราคุยกันสามคนนะไม่มีใครรู้หรอกนะ
มันไม่มีใครรู้กับเราหรอก
ไม่มีใครเห็น
นี่ กลางวันฉันเป็นหญิง มีทุกสิ่งธรรมดาธรรมดา
ว้ายไส้
ไส้ ไอ้ตัวเล็กเอาไส้เอา
ไม่เอา
หนูไม่กินไส้
ไม่กิน
เออหนูไปเอามันหมูมาอีกไปลูกไปอยู่อยู่ในตู้เย็น
อยู่ไหน
ไม่ เพราะว่าไส้มันยังไม่ได้หัน ยกมาทักก้อนใครจะไปกินล่ะ
ยกให้มันเลยเนี่ย
ตรงไหน
ยกให้มันเลยนะแล้วไปเรียกยายมากินหนมเค้กแล้วไป
อ่าปิดคลิปไปหน่อยเด้อ
มาจบคลิป
อ่ะดีเจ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 คนใหม่ของเรา
ดีเจ เร็ว
ของร้านที่เป็ดของเรากำลังฝึกอยู่
เร็วเร็ว เร็วจบคลิปแบบ
อ่ะปิดคลิปนะ
จบคลิปแบบแบบแบบ
จบคลิปแบบสวยๆงามๆแบบ
เดี๋ยวก็ไม่รู้เหมือนกัน
อืม
เร็วพูดไม่ได้ดูพูดไม่ได้ หนูต้องได้ไอ้นั่นจากนิดนึงแล้วหนูจะพูดได้ หนูพูดไม่ได้น้องเธอ
เอาปิดคลิปแล้วปิดคลิปแล้วรออยู่
ปิดเลยค่ะ
ปิดเลยค่ะไม่ไหวแล้วค่ะ
อ่าปิดคลิปอ่าปิดคลิปแล้ว
ปิดคลิปค่ะมามากินหมูต้ากันเด้อวันเกิดไทอุดรเด้อตอนชิวๆมาสบายจุ๊บๆสุขสันต์วันเด็กจ้ะ。